สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็น แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านนะคะข้ามโค้งไปเพื่อนบ้าน ฟังเล่าของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะพอดีติดต่อกับอาจารย์กับเพิ่นส่งไลน์มาให้เนาะค่ะแนวทางตัวเลข ก็ สิได้มาเว้าเองเนาะค่ะเพราะตอนนี้ก็รู้สึกจะบ่าย สองกว่าๆแล้วเนาะค่ะ สำหรับงวดที่แล้วของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะก็เข้าอยู่ที่สี่หกเป็นตัวกลับเลยค่ะ เข้าตัวกลับเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ค่ะ แล้วก็เลขวิ่งกับเข้าที่สี่เนาะค่ะ เข้าที่สี่ เลขออกหกสี่บนนะคะ ก็เลขวิ่งก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะค่ะแล้วก็เข้าที่หกสี่เข้าเป็นตัวกลับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะ ก็เลยได้ ขออนุญาตเว้าเองเลยเด้ออาจารย์มันนี้ <coughs> ต่อไปจะเป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้าแล้วที่ลงคลิปเนาะค่ะ ก็ไม่เสียเวลาเนาะค่ะ เป็นการบ่เสียเวลากันสิไปเลยเนาะค่ะ ของอาจารย์นี่เพิ่นจะวิ่งลูดบนล่างเนาะค่ะ วิ่งลูด วิ่งลูดบนล่างเนาะค่ะ มีสี่กับห้าเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ จับคู่มี มาเบิ่งตัวเน้นเนาะค่ะ จันเน้นหาตัวใดแน่เนาะค่ะ รู้สึกเน้นทั้งสองตัวเนาะค่ะซี่กับห้าเพิ่นเน้นมาน้ำกันสองตัว ตัวเน้นมีห้าสองเนาะค่ะ แล้วก็ห้าสี่เนาะค่ะ แล้วก็ห้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็หกสี่ เน้นอยู่สี่หางเนาะค่ะ ห้าสองห้าสี่ ส่วนสามตัวมีสี่ห้าสอง สามตัวมีสี่ห้าสองแล้วก็ สี่ห้าหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิเน้นทั้งสองตัวเนาะค่ะเพราะว่ามันมีสองคู่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งกับสี่ห้าสอง แต่ว่ารอบนี้แอดบ่ได้พูดคุยกับอาจารย์เนาะค่ะเพราะว่า ถามเพิ่นว่างบ่เวลาอาจสิว่างบ่ตรงกันเนาะอาจารย์ก็อาจจะติดงานภารกิจเนาะ ก็เลยขอการ เอามาลงเลยเนาะค่ะที่ส่งมาให้ในไลน์ นี่ค่ะ นี่ส่งมาให้ใน ไลน์ แอดเนาะ ชื่อจริงของอาจารย์ก็จะอาจารย์สมยศ เดี๋ยวตรวจมันกันห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสี่หกสี่ เจ็ดสี่เนาะค่ะอ่ะถูกต้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ของเก่าเอาเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ ของเก่ากับของใหม่เนาะค่ะ ชัดบ่ค่ะ ตำแหน่งที่เลขเข่า ตรงไหนเนาะค่ะ อะ อันนั้นมันเขียนเรียงอันนี้มันไม่ได้เรียงเนาะเข้าที่ตัวเน้นอยู่ด้วยค่ะงวดที่แล้วเขาเน้นอยู่สี่หกนะคะ เนี่ยงวดที่แล้วเขาตัวเน้นของ อ่าอาจารย์เน้นให้อยู่สี่หกก็เข้าตัวเน้นเนาะค่ะ สี่หกหกสี่เนาะ ตัวเน้นก็มีห้าสองห้าสี่ห้าหนึ่งหกสี่เนาะค่ะ หกสี่สิมาอีกอยู่บ่ ก็บ่แน่เนาะค่ะมาได้ก็มาอีกเนาะแนวทาง เพื่อนบ้านข้ามโขงมือแรงรอบสองทุ่มครึ่งอ่ะ วิ่งรูดมีบนล่างเนาะค่ะสี่กับห้าเนาะค่ะจับคู่มีห้าสองห้าสี่ห้าหนึ่งหกสี่ห้าศูนย์เจ็ดสี่เนาะค่ะ แล้วก็เน้นที่ห้าสองห้าสี่แล้วก็ห้าหนึ่งกับหกสี่สามตัวมีสี่ห้าสองกับสี่ห้าหนึ่งค่ะ เพื่อนกันเน้นทั้งสองคู่เนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ เท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ มื้อแลงข้ามโขงก็ขอให้ข้ามไปได้ โชคได้ลาภด้วยค่ะ ให้ผ่านเนาะ ข้ามโขงมื้อแลง ก็ขอให้ร่ำไม่รวยมีโชคมีลาภมีหมาน มีแห้งมีปังมีรวย สุผู้สุคนค่ะ เอา ว้าวแล้วเด้อบัดนี้ นี่ค่ะของใหม่เนาะค่ะคลิปเบิ่งแคปไปเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าที่ผ่านๆมาอ่าสองงวดติด ของอาจารย์นี่สองตัว ไปออกสองตัวล่าง ทั้งจังหวัดอุบลเนาะค่ะ ทั้งจังหวัดอุบลยโสธร แล้วก็งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าที่สี่หกเนาะค่ะเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เลขวิ่งสี่ก็เข้า ชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ติดตามอาจารย์ท่านนั้น เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ให้เฮงให้ปังไปรัฐบาลไทยก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งมีโชคมีลาภมีมันเนาะ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวย ไผกดไลค์กดแชร์ให้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะงวดนี้ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะสนับสนุนไทยลอตเตอรี่ไทย ไปรัฐบาลไทย งวดที่แล้วก็เข้าหลายสำนักหลายอาจารย์คือกันเนาะค่ะงวดที่แล้ว อาจารย์เชียนขาก็เข้าเนาะค่ะ ของอาจารย์เชียนขานี่เพิ่นก็ฝันแล้วเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย แต่ว่าเดี๋ยวรอย้ำอีกเนาะค่ะ แอด แอดก็บ่ได้ถามอาจารย์อีกอยู่ว่าเอ๊ะอาจารย์ฝันอีกบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะ บ่ได้ถามแนวทางลาวพัฒนานำอาจารย์ เพิ่นว่างวดที่ผ่านมานั่น อ่ามีเสียงกระซิบบอกงวดที่ล่าสุดของวันที่สิบเก้า บอกเพิ่นอยู่ว่าซั่นหกห้าว่าซั่นโอ้ย หกห้าเด้อว่าซั่นมันว่าหกห้า ปรากฏว่าออกหกสี่แม่ค่ะข้างบนต้องซื้อซื้อก็ต้องเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะ มื้อนี้บ่ทันได้ถามอาจารย์อยู่ว่าออกตัวใดแน่เนาะค่ะมีบ่เพิ่นบอกหยังแน่สินะ ก็ขอประชาสัมพันธ์เนาะค่ะ สำหรับอาจารย์ท่านไหน ที่มีแนวทางตัวเลขเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณหรือว่าจะเป็นความฝันเนาะค่ะ จะฝากทางช่องลงช่องของโจพารวยให้ เอฟ ซี เพิ่นได้รับชมรับฟังกัน จะให้ทางช่องโจพารวยเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ ให้ก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะ ยินดีรับยินดีรับเนาะค่ะยินดีรับกับทุกสำนักทุกอาจารย์ค่ะ ก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า แปด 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 นะคะเบอร์โทรของโจพารวยก็คือ ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า แปด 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 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ